สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องไอดีนะคะวันนี้เราจะมา แกะน้องหมากัน
เราได้น้องหมามาจากไหน
DIY ค่ะเรามาตัดกันเลยแป๊บนึง
ทำไมถึงได้มาคะอันนี้
เพราะว่าหนูได้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งอะไรคะ
ที่หนึ่งแข่งวันแม่ค่ะหนูซ้อมรำเก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็แข่งระบายสีได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่หนึ่งได้นี้ไป บ๊ายบาย
นี่ค่ะ
อันนี้รางวัลอะไรคะ
รางวัลอะไรก็รู้สิคะ
<laughs>
เกียรติบัตร
โอเค อันนี้เกียรติบัตรอันนี้อันไหนก่อนโชว์ทีละอันก่อนทีละอันใจเย็นๆอันนี้คือ
อันนี้ค่ะ
อันนี้คุณแม่ได้
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้คุณแม่ได้
คุณแม่ได้
ตั้งได้ด้วย
โอ้นี่ตั้งได้ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งของหนูอยู่ไหน
ของหนูอันนี้
อันนี้หนูเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อได้เกียรติบัตรมา
ค่ะ
โอเค
เอามาแกะกล่องกันเลย มาแล้วค่ะนี่นะคะเราจะมาตัดด้านตูดค่ะ นี่น่ารักมาก เอายังไม่ได้แกะเลย ก่อนแรกก็ตกใจเลยค่ะว่าทำไมมันหมุนไม่ได้
เดี๋ยวเอาไหม
แล้ว
แต่เรื่องกระดาษ
แบบนี้ค่ะ นี่ดู มาแกะกันเลยอ่ะ หมุนยังเนี่ย
นะหันหน้ามาดูหน่อยสิเดี๋ยวอาช่วยดู
มันไม่ออกจริงๆเลย
นะ
อ๋อ
เอาออกแล้วหันหน้ามาหน่อย
นี่
โอ้ยเปิดกว้างนี่อีกเหรออุ้ยระวังหักนะระวังหักอะงอมาก
อุปกรณ์อยู่ไหน
งอมากงอมากระวังหัก
อุปกรณ์อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยงอได้30 องศาเลยเหรอหรือว่าหักแล้วเนี่ย
ยังไม่หัก เยอะ
โอเค
อ้าวเครื่องมืออ่ะ
เอาหมาอยู่มาได้ไหม
ได้
ไหนมารีวิวก่อน
ก็แล้วก็ทำของเล่นพังเลย อีกแล้วอีกแล้ว นั่นคืออะไร ขอดูป้ายหน่อย หนูยังงงอ๋อ เอาไว้ติดตัวนี้ไง นี่แล้วเขาก็มีสติกเกอร์แถมมาให้ นี่แถมยังมีเครื่องมือให้เราทำเองอีก อ๋อถ้วยอาหารมา แล้วเขาว่ายังไงเขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
ทำตามที่
อ๋อ แล้วแหละ ใส่กับลงไป น้องหมาขึ้นได้ไหมเนี่ยหนูยังงง
ไหนโชว์หมาให้ดูหน่อย
น้องหมาขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
นี่นะคะ
โอเค
เราจะมาแกะซองก่อนเลยที่เป็นซองซอง แล้วก็มีสายมาให้ด้วยมันสะพายได้
โอ้ เดี๋ยวอาทำให้
ก่อนแรกเราก็จะมาติดสติกเกอร์ที่เขาให้มากันเลย
เฮ้ยติดถูกปะเนี่ย
ทุก
โอ้ไหนหันหน้ามาหน่อย โอ้น่ารัก
ตรงนี้ติดอะไร
โอเค
ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อย
ปิ้ง
ชัดเกินชัดเกินเอาไปใกล้ๆหน่อยก็ไปใกล้ๆหน่อย
โอเค แล้วอันไหนอีกนะ แล้วก็มีโอเคหนูทำเองมา
ที่เหลือหนูทำเอง
แบบนี้
ชมพูอาบน้ำหมา
อืม
นี่ของอาบน้ำ ตอนแรกจะติดเอาง่ายๆไปเลย อาติดทีหลังติดทีหลัง
เออเดี๋ยวอาติดนะ เออ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช่เหรอตรงนั้นนะ ใช่จริงด้วย โอเค เอาก่อนล่าง
เดี๋ยวเลิกกดหัวกับนี้แหละ
มันตั้งไว้ก่อนก็ได้
อ่ะได้แล้ว
อืม
ต่อไป ก็
ได้แล้วที่ล้างมือ
อาสามอันนี้ คิดว่าตอนแรกต้องประกอบเอง
อืม ใช่สิเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเป็นแบบประกอบเองแล้ว
อันแรกสีเขียว จะกสีอะไรสีม่วง สีเทาอยู่ไม่ต้องไปสีม่วง
ดูเป็นสีม่วงใช่ไหม สีสุดท้าย
จริงๆก็เหมือนสีม่วงอยู่นะ
สีแดงแล้ว
ไอ้สีแดงแกะยากมาก ต้องไปกรอบอันนี้เป็นลูกล่าง
แม่นี่ทำงี้
อันนี้ที่ตัดขนหมา
อ่ะได้แล้วกล่อง นี่ยังไม่หมดเลย นี่ติดนี่อีก
ติดนี่
ก็ นี่เป็นไกลติดอันนี้สองด้านเลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่คอติดด้านเดียว
เนี่ยติดตรงนี้เนี่ยติดตรงนี้ ติดได้สองด้านแล้วต้องหันอีกข้างดิเนี่ยสติ๊กเกอร์มันเหลืออันนึงพอดี โชว์หน่อย
จะตัดขนหมา
นี่
กล่องมันยากมากที่สุด ได้แล้วอ่ะไหนต้องมา
แล้วกล่องนึง
เราจะเอากล่องก่อนเพราะว่ามันยากมากที่สุด นี่ แม่หาหมามาสองกล่อง
โอเค แล้วติ๊กเกอร์ไม่หมด อันสุดท้าย
สุดท้ายเอาหวี
หวีสองข้างเลยซ้ายขวา
เอา อ๋อตกใจคิดว่าจะไม่มีที่ติด
ด้านหลังอีกด้านนึงมีสองฝั่งไง อ่ะเปิดร้านขายหมาได้ไม่ใช่ร้านตัดขนหมาได้
ร้านอาบน้ำหมา
กรอบล่างนี่อันนี้ออกมา
ประกอบร่าง
โชว์ด้วยประกอบยังไง
เดี๋ยวน้องๆซื้อตามแต่ทำไม่เป็น
โอเคกดลงไป ได้แล้วที่แขวน แล้วก็ใส่น้องหมาลงไป
น้องหมาน่ารักน้องหมามัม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 น้องหมา
เฮ้ยมัมมัมน้องหมาเลยเหรอ
<laughs>
นะน้องหมามัมมัมมัมน้องหมาเหรอ
อ๋อและ
ไหน
ติดตรงนี้
โอ้เก่งนี่หว่า
ซื้อเองประกอบเองค่ะ
ซื้อเองก็ต้องประกอบเองให้เป็นค่ะ
ปิดยังไงคะปิดไม่ได้ค่ะ
ก็ปิดไม่ได้ค่ะไม่ต้องปิด
อ๋อ
เขาเปิดไว้ไง
ตอนปิดเขาก็เอาอันนี้ออกใช่ไหม
ใช่ก็เก็บใส่กล่อง
แล้วก็เก็บใส่กล่องตัวนี้
ใช่เอาน้องหมาขึ้นมาแล้วเก็บใส่กล่อง โอเค แขวนไว้อันไหนแขวนได้แขวน
จำกันหนูว่าจะแฝงได้นะ โลกทำไมเป็นแบบนั้น มันแฝงไม่ได้ ดิง
เขาใส่ไว้ตรงตะกร้านี่ไงมีตะกร้าอยู่นี่
นี่แต่ก็ ใส่ยักษ์ใส่เย็น
ใส่ได้เปล่าเพื่อนอาใส่ให้เดี๋ยวพังนะ ใกล้แล้วน้องหมาใกล้เสร็จแล้วร้านใกล้เปิดแล้ว
แล้วก็ไปแล้วตอนนี้ร้านปิดอยู่ อาหารวางไว้ตรงไหน
ไหนตัวลูกเขาอาหารไว้ตรงไหนน้ำหอมอีก
น้ำหอม
ไหนจานข้าวอยู่ไหนอ่ะ
ตอนคนซื้ออาหารตอนคน หนูก็จะหยิบอันนี้ตอนหนูให้อาหารหมา
อ้าวนู่นเหลือจานหมา
ใช่หนูเหลือจานหมา
อ่ะหันหน้ามาหน่อย หันร้านมาหน่อยแล้ว วู้ฮู้
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ร้านเปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้ว
อันนี้เหลือจานข้าวหมามา เอาไว้ตรงไหนกันก็ได้ เออ อ่ะหันหน้ามา
เราจะพาน้องไปเที่ยวนะคะ แล้วก็จะเอา เรา อันนี้ที่เราใส่ไว้เอาออกก่อน แล้วก็คือเอาออก
โอเคดีจ้ากำลังจะพาน้องหมาไปเที่ยวนะคะ เราต้องเก็บของเข้าไปในกล่องก่อน อ่ะปิด
อ้าวไม่เป็นไรสบู่หล่น ยึบ
หมุน
น้องหมาเห็นหน้าหน่อย ล็อก ไปไปเที่ยวกันอ้าวลืมสาย
เดี๋ยวอาเคยใส่ให้ไปถือไว้ก่อน ไอ้ดี แมวอยู่นู่น
สวัสดีฉันไม่ได้มาทำร้ายเธอฉันจะมาแจกฉันมาตัดขนให้นาย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องแมวกัดน้องตัวนี้ดุ
ใช่ใช่ใช่
เดินไปตรงกลางหน่อยเออ โอเค one
เฮ้ย หมุนเลยเหรอ อันนี้กระเป๋าให้หมุนเลยเหรอ อืม
น้องหมาบอกว่า ไปเที่ยวเหนื่อยแล้วกลับมาอาบน้ำสดชื่นสดชื่นดีกว่า ชิ จัดไปน้องหมาน้อยลูกแม่ แต่แม่ใส่สบู่หอมๆให้นะ เรามาอาบน้ำกัน แล้วเปิดนะล้างตัวน้องหมา ก็ใส่สบู่หอมๆลงไป เสร็จแล้วล้างน้ำ แล้วเสร็จแล้ว ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเสร็จแล้วตัดขน
ตัดขน
ตัดคนเลยนะ เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว
หาน้องด้วย
อุ๊ยหิวข้าวเอากล่องไหนดีเอากล่องนี้ใช่ไหม ยำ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  ไปเที่ยวกันต่อกัน
โอเคปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายขอลากันก่อนนะคะบ๊ายบาย